จั๊กกะบุ๋ม เดือด รีบแจงปมโพสต์ แม่ปูนา ไวรัลสุดปั่น จั๊กกะบุ๋ม ไวแสง รีบออกตัวหลัง แม่ปูนา โพสต์เดือดถึงใครไม่รู้ ลั่น งานนี้ไม่โยงผมนะ โซเชียลสั่นสะเทือน เมื่อจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้ม ตลกมากฝีมือต้องรีบออกมาชี้แจง เป็นการด่วน หลังเพจแม่ปูนาของปูนาฟ้าใสเขาปล่อยข้อความที่ทำเอาคนอ่านสะดุด แถมยังดูเหมือนจะเจาะจงไปที่ใครบางคนแบบเจ็บแสบ รายงานข่าวแจ้งว่าข้อความจากใจที่แม่ปูนาโพสต์เนี่ยเนื้อหาเผ็ดร้อน และตรงสุดๆค่ะที่ว่าคนจะโง่ควรโง่คนเดียวอย่าเอาความโง่ไปแปดเปื้อนคนอื่น คนจะเอควรเอคนเดียว ไม่ควรเอาความเอไปแปดเปื้อนคนอื่น แหม อ่านแล้วต้องร้องโอ้โหเลยค่ะ ซึ่งถ้อยคำนี้แหละที่ทำเอาหลายคนคาดเดาไปต่างๆนานาว่าหมายถึงใคร และที่เป็นประเด็นคือจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มเขาไวกว่า 5G รีบกดแชร์โพสต์ของแม่ปูนาทันทีค่ะ พร้อมเขียนแคปชั่นแบบหัวร้อน อยากจะเคลียร์ตัวเองให้พ้นจากเรื่องนี้ว่าแม่ช่วยชี้แจงเพิ่มอีกหน่อยนะครับว่างานนี้ไม่เกี่ยวกับผมไม่ต้องให้ใครมาโยงหรือสอบถามอะไรนะครับ ผมอยู่ในที่ของผม มีความสุขดีอยู่แล้วครับเรื่องระหว่างเราจบลงนานแล้วครับโอยยอยคือออกตัวแรงมากพร้อมย้ำชัดๆเลยว่าไม่เกี่ยวกับผมนะไม่ต้องมาถามผมแฮปปี้ดีแล้วก็ตอกย้ำด้วยว่าเรื่องของเรามันจบไปนานแล้วครับ การที่จั๊กกะบุ๋มออกมาสวนกระแสอย่างรวดเร็วด้วยท่าทีหัวเสียขนาดนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเขาต้องการตัดขาดจากดราม่านี้จริงๆค่ะอยากจะบอกให้โลกรู้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวข้องกับเขาอีกต่อไปแล้วนะอย่ามาพัวพัน ได้เวลามาฟังความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านกันดีกว่าว่าจะมีคอมเมนต์แบบไหนมาดูกัน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าตั้งแต่พี่เขาใช้หนี้หมดชีวิตพี่เขาดีขึ้นเยอะเลยค่ะขายดีขายของใช้หนี้อยู่เงียบๆจนหนี้หมดเก่งมากๆค่ะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอยู่ของเราทำมาหากินพี่เก่งมากชีวิตพี่ดีขึ้นมากแล้วผมบอกไรให้นะวันนั้นผมดูโหนจนจบรายการผมรู้เลยใครเป็นไงการละครชัดๆอะไรจะขนาดนั้นลั่นไอตรงร้องโหดหูนั่นแหละแต่พูดไรไม่ได้ตอนนั้นกระแสเขาดี คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่ากระรอกเชิญยิ้มทีโพปุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊ก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเวรกรรมมันมีจริงน้องคนบางคนเคยทำให้น้องชายแทบไม่มีที่ยืนในสังคมแต่ตอนนี้คนดีในตอนนั้นกลับติดหนี้ไม่ใช่เขาหลักแสนบาท คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าพี่จั๊กกะบุ๋มนี่กลายเป็นพระเอกกันไปเลยครับส่วนแม่ปูนานี่แค่ในระบบนะครับยังไม่รวมนอกระบบ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าใจเขาใจเราเป็นหนี้ต้องใช้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าฟ้ามีตาแล้วพี่หลังจากนี้พี่กลับมาได้แน่ครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถ้ามาขายเซ็นทรัลศาลายาโพสต์ให้ทราบได้แค่จะไปอุดหนุน